ศาสนาจะเจริญก็เจริญที่ใจเรา จะเสื่อมก็เสื่อมที่ใจเรา ไม่เกี่ยวกับคนอื่น ไม่เกี่ยวกับพระเจ้าพระสงฆ์ ไม่เกี่ยวกับศาสนาอื่น ลัทธิอื่น ไม่เกี่ยวกับดินฟ้าอากาศ นะ ไม่เกี่ยวเลย ผู้หมดศรัทธา นะย่อมไม่ศึกษา ศรัทธานี้จึงเป็นสิ่งสำคัญ ที่จะนำไปสู่การรู้สิ่งที่ยิ่งขึ้นไป หากไม่มีศรัทธาเราจะไม่ศึกษาสิ่งนั้น ก็เหมือนกับ เราชาวพุทธ ที่อ้างตนว่าเป็นชาวพุทธและไม่ศรัทธาศาสนาอื่น เราไม่เคยศึกษาศาสนาอื่นเลย นะถูกไหม เพราะเราไม่มีศรัทธานะ ศรัทธานี่จึงนำมานะเพื่อการศึกษาสิ่งที่ยิ่งขึ้น เมื่อเราศึกษาสิ่งที่ยิ่งขึ้นเราจะรู้สิ่งที่ยิ่งขึ้นเช่นกัน นะ หากขาดศรัทธาย่อมขาด การที่อยากศึกษา การที่อยากเข้าไปศึกษาจึงไม่ปร